สำบายดีพี่น้อง
ช่องไทยสุรินทร์สัญจรถ่ายทอดสดแห่กฐินบ้านกีฬา บ่ได้อยู่น้ำเพิ่นครับฝากตั้งแต่ จตุปัจจัยสมทบน้ำเพิ่นแล้วก็ เอฟ ซี เมื่อวานฝากมาได้พันหนึ่งร้อยบาท นะครับแล้วก็พยุทธ์ก็สมทบไปวันในสองมื้อเช้าในสองพัน นะครับไปเฮ็ดบุญน้ำลูกสาว หาพยุทธ์บ่ได้ไปที่เอาก็คือว่าเมื่อคืนนี้มันบ่ได้เล่นครับพยุทธ์เลยเลยเข้ามาเบิ่งหน้างานทางนี้ด่วน
ทีม
ครับ
ทีมงานมากก็เลยมาน้ำทีมงานล่ะพี่น้อง
แม่นเพราะว่าเขาสิอยู่นั่นบ่ได้ ตอนนี้เขาขาถาครัวให้มันนั่น สูตรของพยุทธ์ใส่เนี่ยบ่ใส่น้ำมันนะครับบ่ใส่น้ำมัน ไม่ใช้ไม่ใช้น้ำมันพืช ให้มันเป็นนี่ของมันเองครับ ฝนบ่ตกบ่พอกาฬสินธุ์ตอนนี้ฝนตกหนักตกคือกันครับเมื่อเช้านี่ตกพยุทธ์ก็ได้จุดธูปขอเรียบร้อยฟ้าเปิดแล้วครับตอนนี้
ฟ้ากำลังเปิดแล้วพี่น้อง ฟ้าเปิดแล้วฟ้าเปิดแล้วเห็นอีเกิ่งแล้ว
ฟ้าเปิดแล้วครับ
เห็นอีตะเวนแล้ว
อืม
เห็นอีเกิ่ง
บารมีหลวงปู่ดีได้พี่น้องมันธรรมดาเด้ครับ นี่เราคั่วหั่น
ลูกสาวเอาหนูว่าสิมาให้พ่อเฮ็ดสู่กินค่ะ
เสียตู้จินอุตสานั่นเพิ่นว่า
ฝนมาตกค่ำเราบ่ได้ นี่กัน
เราบ่ได้แปลสิบ่ได้คุยกัน พอฝนมาถล่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันอันนั้นก่อน น้ำ
แค้นเศร้าเงาเราเลยพี่น้องครับ
ผมก็มีเอาออกไปเท่า
พอบ่ไปแห่กฐินหรือบ่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งหน้างานครับบ่เป็นหยังครับวันที่สองบอสโจจัดให้ลูกสาว
ไง
ฮะ
ผม นั่นนั่นอยู่ตะหลิวเอาขึ้นมา
ผมพูดได้เลยครับ
ผมไผแล้วนะ
มันบ่หยองตัว
ไอ้ที่ผมพอคั่วไปสันตัว
พอครัวได้ผมพอครัวบ่มีผม
<laughs>
ทั้งหัวล้านทั้งหน้าแหล่เนาะ วันที่สองเจอกันครับพ่อสองเวทีกัน สดกลุ่มปิดเหมือนเดิม <coughs> เพิ่มเติมคือมีสองวงบัดนี้ น้ำปลาร้าเพิ่นนี่ใส่บ่ที่นี่
มีดเจ้าเด้อน่ะ ลืม น้ำปลาร้าเพิ่นมีบ่ล่ะ
ว่าได้บอลใส่ละผู้ซอยพอครัวไปเลย
เจ้าหาหยัง
หาปลาร้าล่ะ
ที่เดียวก็สิบ่มีอยู่ในนี่ติ ผู้ซอยพ่อครัว ใส่พริกแกงล่ะบ่
ปลาร้าล่ะปลาร้า
มีบ่ล่ะบ่
นี่บ่ล่ะ
ว้าตับ
มีใบขี้นินบ่อั่น
ตับหนู นี่ดิมีอันนี้อยู่นี่
ใบขี้นิน
แม่นมีอัน ผักใส่ ฟ้าเปิดแล้วฟ้าเปิดแล้วพี่น้องฟ้าเปิดแล้ว นี่ล่ะพี่น้องไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้
ขึ้นให้ลูกสาวจุดมา พอหยุดบ่จุด
นี่หยังสิชูรสถึงน้ำตาลละเบิ่งดีๆเด้อจ้ะ
ผงชูรส อันนี้ผงนัวพี่น้อง นี่ยังปลาแดกเด้มาปลาร้ายังล่ะ
ปลาเธอบอกปลา
ฮะ
สั่งในถัง
เอามา
ในถัง
ปลา
มันแซ่บบ่ล่ะพ่อ
เอา
มันนัวไหม
พอไปหยังเขาเอาใส่เกลือเป็นหลักอันนี้มาเป็นกินสิ
ใหม่ๆครับสดๆร้อนๆปลาร้ามาแต่ละ
ปลาร้ามาแต่ไหนน่ะปลาร้า
ปลาร้าหาย
ของใครปลาร้าใคร
ปลาร้าปรุงรสต้มตำยำ
เอาเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาร้าปากแดง
โอ้แดดแล้วแดดแล้วแดดแล้วพี่น้อง โอ้ ฟ้าเปิดแล้วฟ้าเปิดแล้ว
แม่นบ่
หอมพอท่านผู้ชมกันเลย
<laughs> เอาอีหลีพี่น้อง สูตรนี้มันเถอะ มีเท่านี้ได้เคียงปรุงมีเท่านี้ครับ
พ่อหยุดเป็นไดแน่ฝนตกบ่น้อ
บ่โตกครับฟ้าเปิดแล้ว น้ำมาพี่ว่าแก้วมา
ใส่เบิร์ดได้ปะ
ใส่เลยบ่นี่
ไป
ใส่เข้าไปเลย
ตั้งใกล้ โอ้ก็จะไปดมคักดมแน่แท้
หอมแล้ว
หอมเหรอ
เอา
พริกแกงเอาใส่ตอนใดอะ
พริกแกงใส่ตอนนี้หรอ
มีมีอย่าเยอะเออดีปะ
พอพอ จะอิ่มกันบ่คันบ่อิ่มใส่น้ำได้หลาย
โอ้ <laughs>
แต่น้ำไหลอะไรยังอิ่มเลยเฮ็ดเป็นเค็มดิ
ลวง ลวงน้ำ มันสิลวงน้ำมันสิบ่แซ่บ
วันที่สองพ่อเข้าบ้านไหมคะพูดอะไรล่ะ วันที่สองเข้าบ้านได้ละ
ตัดที่มา
บ้านไหนบ้าน
เขาพาลูกสาวพุ่นน่ะพี่น้องเพราะว่า
บ้านลูกสาว
เรามีงานอีก
เรามีงานอีกที่แรกว่าสิกลับเข้าบ้านเฮาครับ
กลับไปเรียน
ขันใส่หลายก็เป็นน้ำยาเด้เขาใส่นี่เพราะมันเป็นสี
นี่อันนี้ก็มีอยู่นี่
บ่มันสิเป็นน้ำยาข้าวปุ้น
อืม
ขันใส่หลาย อันนี้เขาใส่เพราะมันเป็นสี
โอ้พอมันเป็นสีเพราะมันกลืนมันกลืนดิ
แมนครับ
กลมกลืนดิ งูจักโตอยู่
หนูสองตัว
มันตัวใหญ่
หนูสองตัวตัวใหญ่
หนูตัวใหญ่
อันนี้คือสูตรลาว คั่วแบบลาวคั่ว สูตรนี้ผู้ให้สูตรมากก็ตายเราเด้นี่
อืม
บ่มีกินหนูเลยเพิ่มเห็นปะ
แม่นครับมันหอมมันหอมแน่นอนเลย
เออ หืม สูตรผีบอกว่าสูตรผีหลอก จะเป็นสูตรผีบอก วันที่สองทั้งสองวงหันหน้าเข้าหากัน
พ่อเข้าบ้านน้องไหมคะ
เดี๋ยวนี้นั่นข่อยบ่ทันเว้าน้ำนมโจดอกพี่น้อง ว่าสิหันหน้าเข้าหากัน เป็นหยังวะติรถข่อยยังออกจากสนามบ่ทันได้อยู่เดี๋ยวนี้ ตกแห้ง ทีมงานพี่น้องวัด วงมือวันที่สองหันหน้าเข้าหากันนะ
เมื่อคืนนี่นอนเดี๋ยวบางอยู่เด้ไปมาบึ้มบึ้มบึ้มมาทางบนนี่ไม่
นี่ก้อนเดียวยังหลุดๆมา
มันเออ เออ มันก็พลาดนะกันมาห้อง
ช่องใหญ่ก็ไลฟ์สดครับอาจารย์ช่องใหญ่ไลฟ์อยู่เลย
มาเดี๋ยวมาฮอดดิ
เออโหก็อยู่บ้านลูกสาวพุ่นติ
โอ้เพิ่นเบิ่งบรรยากาศลูกสาว ที่มาเบิ่งบรรยากาศที่ครัวพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศแหน่เห็นว่าก็ได้ จะไปเบิ่งตั้งแต่
เออเพิ่นก็ไปไปไปมามาไปทั้งสองช่องนั่นล่ะ พี่พี่ไปหูดพี่มันจังกันสุด จังหอม
เอาเลยครับนะเอาเลยเอาเลย เดี๋ยวเขาก็ซื้อมาเมื่อกี้นี่แหละจริงๆ
ไปกับพ่อก็เด็ดใส่แล้วพ่อ
เอ๊ะ ปะทุ
อ๋อ
บางอาจสิเหรอ
น้ำขาย
อ๋อคือบ่เอามาล้าง
อาจจะเดือดครับ รอให้มันเดือด ขึ้นพอโจบอกแล้วข้าว่าสั่นก็ พอโจบอกอยู่ว่าเข้ากันแต่พอโจมันขึ้นพอโจพอไปสนามเนาะ พอโจพอโจบ่ได้ไปเบิ่งสนามเนาะ
เดี๋ยวส่งมาว่ามันแต่ละวัดมีหม่องนอนเด้อได้
เออ พักกันนอนศาลาวัดเด้อบ่นะเข้าไปฮอด เตรียมมึงตึงติ
เออ บอกบอกได้เท่านั้นแล้วยังไงละ
โอ้ เอฟ ซี เพิ่นมาแต่ มาเอาบุญลูกสาว นี่ก็นอนเต็มไว้พอดี สั่งความเดียวว่าไปนอนวัดพอดี ไปฮอดลูกน้องข่อยบ่อยู่หม่องนอนพี่ละย้ายมาพี่ละพี่น้องย้ายมาวัด
ในศาลา
เอ่อวัดเรียกว่าศรัทธา ศรัทธาวารีติ
ยังครับยัง
ศรัทธาวารีศรัทธาคือ ศรัทธา
ผักใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้อง
แล้วปากกระเดาปากกระเดาวิติ
อันนี้ต้นผักกระเดาไหม ต้นน้อยๆนะ เดี๋ยวรอเบิ่งผักไส้มันออกรสก่อน
เดี๋ยวผักใส่ออกรถก่อนพ่อผักใส่กับมี่นี่ ผักใส่กับผมอยู่ดิ ทางโคราชตกยังไม่หยุดเลยค่ะ กำลังใจกำลังเพิ่นแห่กฐินอยู่เบิ่งสองทางเลยวันนี้ปลอดฝนครับแม่ติ้งบอก เอฟ ซี เตรียม ผ้าห่มมาด้วยครับคืนนี้
หนาวนะ อย่างไรทิมดิ
แล้วเหรอเนี่ยทีมจิบ่เนี่ย
พอหยุด พอหยุดฝากแตะปัจจัยไปร่วมบุญน้ำพี่น้อง เพราะว่าที่เรียกก็ว่าสิ
มาทีมเบิ่ง
ว่ามันงานมันสินั่นว่าสิหมู่เช้า ก็ว่าคนทั่วๆนี่ไง
เอาหยัง
คนทั่ว
ฮะ
ไปอยู่ติมอยู่
ขาดหยัง
แต่อยู่แต่บางแบบขาดผมบอกว่า
ๆคนไหนมันทั่ว
ขาดผม เอาบีใส่บ่ถือกันบ่
โอ
บีงัวบ่ถือติ
้ ดีพะนะ <laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
มันก็ได้อยู่ก็ได้
ขาดผม
สำบายดีพี่น้อง
ปลาแดกเลย